ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม WIND Runner Puzzle Match นะครับ ก็คือเป็นเกม WIND Runner นั่นเอง แต่ว่ามาในรูปแบบใหม่ครับ เป็นรูปแบบการเล่นแบบเรียงเพชรนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมเล่นแบบง่ายๆนะครับ ผู้ใหญ่เล่นได้ครับ เด็กเล่นดีนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ เข้าไป อันนี้เราก็เลือกนะครับ การ์ด combo นะครับ ที่เราจะใช้นะ ส่วนมากทำไม่ค่อยถึงนะครับ อันนี้ลองทดสอบการเล่นนะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับ ตัวผมยังชื่อ
Round one. Your turn.
เจลหลางสองสามอยู่เลยนะเนี่ย นี่ครับก็สลับง่ายๆครับ โดยที่มันจะสลับกันโดยที่ turn เราเนี่ย เล่นได้สองครั้งนะเห็นไหมพอสลับสองครั้งเสร็จเนี่ย ก็จะไปยัง turn ของคู่ต่อสู้เรานะครับ
Opponent's turn.
อ่าไงครับ ก็รอคู่ต่อสู้เรานะครับหลังจากเขาเล่นสองครั้งเสร็จเนี่ย
Combo.
เขาก็จะมาถึงตาเรา
Round two.
โอ้ยอันนี้เขาได้ combo นะครับ
Your turn.
ได้ไปสิบแต้มเลยทีเดียว อ่านี่ก็จะถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันก็จะแนะนำให้เราสลับด้วยนะครับ เห็นไหมถ้าเราสลับได้ลูกบอลสีฟ้าเนี่ย
Opponent's turn.
ก็จะได้พลังงานตรงนั้นเพิ่มนะ ถ้าเต็มเราเราถึงจะใช้ skill ได้นะครับ ไปครับ
Round three.
ไปต่อไปนะต่อไป
Your turn.
อันนี้ turn ที่สามแล้วนะครับ turn ที่สามโอเคปึ๊บปุ๊บได้หนึ่งครั้ง ได้อีกหนึ่งครั้งโอ้โหได้สิบแปดคะแนนสูสีนะครับ
Opponent's turn.
เกมนี้บางทีมึงก็ต้องพึ่งโชคนะครับ ไปครับ เขาไม่ติด combo ยังพอได้ เราติด combo สัก ครั้งหนึ่ง
Final round. Your turn.
final round turn ที่สี่แล้วนะครับ เป็นยังไงครับ จะจะชนะไหมครับ จะได้หรือเปล่า ไปแล้วครับยี่สิบเอ็ดแต้ม ขอหน่ะ ขอหน่ะติด combo
Opponent's turn.
อ้าว ไม่ติดแย่แล้วนะครับ ศัตรูชนะแน่ๆนะครับ turn นี้ อย่างไม่ต้องสงสัยไปนะครับ
Combo.
ปุ๊บ อ้าว ติด combo อีกนะครับ เขาได้แต้มบวกไปแซงเป็นยี่สิบเก้าแต้มแล้วนะครับ ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ โอ้แย่แล้วครับ เขาชนะนี่ครับ เมื่อเขาชนะเขาก็จะได้ถ้วยทองไปสามสิบนะครับ
You lose.
แล้วก็ได้เงินอีกสิบนะครับ อ่า นี้ นี่ครับ เราก็เลือกการ์ด ลองเปลี่ยนการ์ดหมูบ้างเผื่อจะ combo ง่ายนะครับ อ่า มาแล้วครับผม
Round one. Your turn.
มาครับ ต่อไปนะ นี่เธอเราก่อน ไปครับ นี่เอาไปไม้เขียวเลย
Extra move.
นี่ครับปึ๊บ extra move ไปเลยนะครับ
Combo.
สตาร์ทที่เก้าแต้มเลยนะครับ โชคดีจริงๆ ไปครับ ไปต่อฮะ อ่า อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเค พอใช้ได้อยู่ เอาตรงไหนดีฮะ นี่ครับ อ๋อ พอเราทิ้งไว้สักพักเนี่ย เวลาเกินครึ่งเนี่ย ก็จะต้องรีบ
Combo.
เลื่อนนะครับผม
Opponent's turn.
มาครับ อันนี้ตาของเขาแล้ว นี่เทิร์นแรกของเราได้ถึงตั้งสิบเก้า เขาจะตามทันไหมเนี่ย
Combo. Combo.
เอาหุ้ย คอมโบซ้อนสองครับ ไปสิบเอ็ดแล้ว เฮ้ย นี่มันโกงชัดๆนี่
Round two. Your turn.
เอาครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนชื่อนะ ก็กดเปลี่ยนง่ายๆไงครับ ก็เปลี่ยน nickname นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ เราใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็น raccoon นะครับ อ่า นี่เท่านี้เอง ก็กดตกลงนะครับ อ่า นี่ เรียบร้อยนะครับผม เราก็มี daily bonus นะครับ ให้เราได้กดด้วยนะระบบอื่นๆก็ยังไม่ค่อยเปิดนะครับ เกมนี้เพิ่งมาใหม่เลย ก็ส่วนมากก็เป็นเกมแบบง่ายๆ basic basic นะครับ อ่า เน้นการดูโฆษณานะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นมีนะโฆษณานะ แต่ว่าแบบระบบส่วนใหญ่นะ เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับ เป็นเกมเรียงหินสีธรรมดา เนาะ ก็ใช้ตัวละครของ WIND Runner นั่นเองครับ บางตัวยังไม่มีคุณสมบัติเลย โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ